สวัสดีค่ะ เลิกงานแต่วัน เพิ่งว่างพาลูกออกมาเที่ยวนะคะ เจอกับน้องสตัง กับแม่จ๋าพาเพลินอีกแล้วนะคะ ไม่ได้ทำคลิป น้องสตัง นานมาก <laughs> วันนี้มีโอกาส เจอกัน ได้ทำคลิป แม่จ๋าพาเที่ยวนะคะ น้องสตังอยู่บ้าน น้องสตังก็จะปวดอือนิดนึง <laughs> ค่ะแล้วค่ะกำลังบิ้วอารมณ์ กำลังบิ้วอารมณ์ค่ะ <laughs> ขอโทษ ท่านที่กำลังรับประทานอาหารเย็นหน่อยนะคะ เอาค่ะเราไปดูทุ่งนาดีกว่าค่ะ ทุ่งนามีข้าวค่ะ ตะวันกำลังตกดิน แสงจ้ามากนี่ค่ะดวงอาทิตย์ <laughs> ดวงอาทิตย์ หยิบ หยิบดวงอาทิตย์ไหมคะ ดวงอาทิตย์ค่ะ สวยมากเลย อ๋อน้องสตังไปแล้วค่ะน้องสตังไปแล้ว อ้าวไปโน่นต่อบิ้วต่อ ค่ะ ให้ดูรอบๆนะคะตอนนี้ข้าวทุ่งนา ของชาวบ้าน กำลัง เขียวชอุ่มเชียว โอ้ข้าวสวยข้าวงามเนาะ ปู่ตาค่ะ บ้านปู่ตา นี่บ้านปู่ตา เนี่ยค่ะ สาธุขอให้ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข อยู่ดีมีสุขร่ำรวยแข็งแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยสาธุ ขอพรปู่จ๋าด้วยนะคะ สาธุ อ้าว พี่ตังค่ะ พี่ตังไปไกลมากเลยค่ะ ต้องเรียกพี่ตังคืนมาแล้ว ตาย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  ตามพี่ตังก่อนนะคะพี่ตังจะไปชีหลงแน่ๆเลยค่ะ ตายแล้วตายแล้ว พี่ตังไปไกลมากเลยค่ะ ตายตายตาย เดี๋ยวตามพี่ตังไปก่อนนะคะ บ้านพี่บีบีค่ะพี่บีบี ธีรวุฒิกองคำค่ะ นางก็อยู่วังวังเวงอะไรของนางไม่กลับหรอกค่ะ อืมบ้านสวยเลยนะ อย่างนี้ละค่ะคนรวยไม่เหมือนคนจนอย่างเราหรอก ค่ะเดี๋ยวไปตามน้องสตางค์ก่อนนะคะแล้วค่อยเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ